ครีมซองแต่ไม่ใช่มาจากเซเว่นนะครับมาจากออนไลน์นะครับน้องโก้เห็นเจ้าตัวนี้หลายครั้งแล้วนะครับแล้วน่าสนใจมากๆนะครับก็เลยลองสั่งมาดูนะครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearrry กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารีวิวครีมซองแต่ไม่ใช่มาจากเซเว่นนะครับมาจากออนไลน์นะครับน้องโก้เห็นเจ้าตัวนี้หลายครั้งแล้วนะครับแล้วน่าสนใจมากๆนะครับก็เลยลองสั่งมาดูนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขาช่วยจัดการในเรื่องของปัญหารอยสิว จุดด่างดำให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสได้อย่างดีมากๆนั่นคือเจ้าไอเทมนี้จาก Dr.Agei by Snowgirl นั่นเองนะครับคุ้นๆกันใช่ไหมครับเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้เนี่ยเคยเห่อไปนานมากแล้วนะครับจะมาแชร์ผลลัพธ์จากการใช้หลายสัปดาห์ให้ฟังนะครับว่าเจ้าตัวนี้เด็ดจริงดีจริงหรือเปล่านะครับก่อนจะไปชมน้องโก้ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับถ้าใครกดเรียบร้อยแล้วติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับสำหรับเจ้าไอเทมนี้นะครับน้องโก้ต้องตอบตามตรงครับว่าน้องโก้ไปเห็นนะครับใน ad โฆษณานะครับแล้วก็ดูจากร้านค้าออนไลน์แล้วก็ลองช็อปมาดูนะครับว่ามันน่าสนใจดีนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเขาก็มีชื่อว่า Dr.Agei by Snowgirl นะครับ Black Spot AHA Serum นั่นเองนะครับอย่างที่น้องโก้เคยพูดให้กับคุณผู้ชมฟังอยู่เป็นประจำครับว่า AHA นะครับก็เป็น Alpha Hydroxy Acid นะครับหรือว่าเป็นกรดผลไม้ที่เข้มข้นนะครับแล้วเจ้าตัวนี้เขาก็เคลมมาถึง 10% นะครับคือใส่มาแบบจัดเต็มจริงๆนะครับแล้วก็เจ้าตัว AHA เนี่ยนะครับเขาจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะครับชั้นที่ตายแล้วให้หลุดออกอย่างอ่อนโยนนะครับแล้วก็ช่วยผิวหน้าของเรานะครับมีความกระจ่างใสขึ้นลดรอยสิวลดจุดด่างดำได้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้มันดีมากๆแล้วก็ใส่มาที่ความเข้มข้นสูงสุดๆเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีวิตามินซีมีวิตามิน E อีกด้วยนะครับช่วยจัดการปัญหารอยดำแล้วก็สีผิวที่ดูไม่สม่ำเสมอเนี่ยให้ดูสว่างดูกระจ่างใสมากขึ้นอีกด้วยนะครับแต่ข้อแนะนำสำหรับเจ้าไอเทมนี้นะครับน้องโก้ต้องเตือนไว้เลยครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับเป็น AHA เข้มข้นอาจทำให้ผิวเนี่ยมีความระคายเคืองได้นะครับใช้แต้มเฉพาะรอยดำแล้วก็สีผิวที่ดูไม่สม่ำเสมอได้นะครับไม่เหมาะกับผิวแพ้ง่ายใช้แต้มรอยดำบางๆเท่านั้นนะครับตัวนี้เขาเขียนไว้แบบนี้เลยนะครับฉะนั้นคุณผู้ชมที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยตัวนี้นะครับน้องโก้แนะนำว่าให้ข้ามไปเลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่เนื้อของเขากันดีกว่านะครับสำหรับเนื้อของเขานะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นเซรั่มนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เป็นเซรั่มที่เนื้อขาวๆขุ่นๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็เวลาเกลี่ยสามารถเกลี่ยได้ง่ายนะครับแล้วก็มันมีเนื้อค่อนข้างเข้มข้นพอสมควรครับเวลาเกลี่ยได้ง่ายจริงนะครับแต่ก็มันซึมได้ค่อนข้างที่จะช้านะครับคุณผู้ชมหลังจากทาเจ้าตัวนี้ไปนะครับคุณผู้ชมจะรู้สึกว่ามันให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้พอสมควรนะครับแต่ก็อาจจะทิ้งความหนึบๆไว้บนผิวเลยแหละนะครับน้องโก้ต้องตอบว่าตัวนี้ทิ้งความหนึบๆไว้บนผิวนะครับแต่ก็ถ้าเราทาตอนคืนนะครับก็ไม่ได้เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับแต่เจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้ต้องตอบตามตรงครับว่ากลิ่นของเขามันอาจจะไม่ค่อยน่าอภิรมย์สักเท่าไหร่นะครับมันจะออกแบบนมนมตุยตุยนะครับเหมือนแบบพวกโยเกิร์ตอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ ถ้าใครไม่หมายเรื่องกลิ่นนะครับน้องโก้คิดว่าเจ้าตัวนี้ก็เป็นไอเทมหนึ่งที่เด็ดเหมือนกันนะครับต่อมานะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องผลลัพธ์จากการใช้กันดีกว่านะครับสำหรับตัวน้องโก้เนี่ยนะครับน้องโก้ใช้เกิน 2 สัปดาห์มาแล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเจ้าตัวนี้นะครับมันต้องใช้เวลามากหน่อยนะครับในการใช้นะครับมันจะต้องใช้สติใช้วิจารณญาณนะครับในการที่จะเอาออกมารีวิวทีนึงเนี่ยน้องโก้รู้สึกว่าตัวนี้อาจจะต้องพิจารณาดีๆหน่อยนะครับตอนแรกน้องโก้ก็คิดว่าจะเอามารีวิวดีไม่ดีนะครับเพราะว่าตัวนี้มันก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนสักเท่าไหร่นะครับมันอาจจะทำให้ใครเนี่ยนะครับบางคนแบบอาจจะระคายเคืองได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่น้องโก้เห็นว่าผลลัพธ์มันดีจริงๆก็เลยต้องรีบมาแชร์นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับจากที่น้องโก้ได้ใช้มาประมาณ2สัปดาห์แล้วนะครับน้องโก้ต้องตอบตามตรงว่าตัวนี้นะครับเป็นไอเทมหนึ่งที่น้องโก้ใช้แล้วรู้สึกว่ามันยุบยิบผิวพอสมควรนะครับเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวได้จริงๆนะครับและที่สำคัญคือหลังจากใช้แล้วนะครับผิวหน้าดูสว่างขึ้นจริงนะครับดูกระจ่างใสขึ้นนะครับรูขุมขนดูเรียบเนียนมากขึ้นนะครับและที่สำคัญคือพวกรอยสิวรอยดำต่างๆเนี่ยน้องโก้เนี่ยอยากจะบอกว่าเจ้าตัวนี้ช่วยได้อย่างดีมากๆนะครับมันช่วยในเรื่องของการลดรอยดำรอยสิวจุดด่างดำให้ดูจางลงได้อย่างดีมากๆนะครับแล้วยิ่งน้องโก้ใช้ควบคู่กับเจ้าตัวเซรั่มวิตามินซีหรือว่าจะเป็นเซรั่มลดรอยสิวต่างๆนานาหรือว่าอะไรก็ได้ที่คุณผู้ชมมีนะครับคุณผู้ชมจะยิ่งรู้สึกว่ามันช่วยในเรื่องของการลดรอยสิวลดจุดด่างดำได้อย่างดีมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการในการใช้เจ้าไอเทมนี้นะครับต้องมาเตือนกันนิดหน่อยนะครับอย่างแรกคือให้ใช้เฉพาะบริเวณที่เป็นรอยดำจุดด่างดำหรือว่า dark spot เท่านั้นนะครับไม่ต้องทาทั่วหน้าก็ได้แต่ถ้าใครที่ชินกับการใช้ AHA BHA แล้วจะทาทั่วหน้าก็สามารถทาได้นะครับแต่ก็ทาบางๆเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมและอย่างที่2คือให้ใช้เฉพาะในตอนคืนเท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนคืนเนี่ยเราไม่เจอแสงแดดแล้วนะครับการที่แสงแดดมันจะไวต่อผิวเรานะครับมันก็จะมีความเสี่ยงลดน้อยลงนะครับน้องโก้ก็เลยแนะนำให้ใช้เจ้าตัวนี้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับและข้อที่3คือไม่ว่ากลางวันนะครับคุณผู้ชมจะเจอแสงหรือไม่เจอแสงนะครับข้อที่3คือต้องทากันแดดอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เข้าไปช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวแล้วนะครับถ้าเราไม่ทากันแดดเนี่ยนะครับพวกรอยสิวพวกจุดด่างดำสีผิวมันก็จะดูคล้ำขึ้นมันก็จะดูไวต่อแสงมากขึ้นนั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าเซรั่มตัวนี้จาก
Okay.
Dr.Agei by Snowgirl นะครับเป็นเซรั่มที่น้องโก้ใช้แล้วรู้สึกว่ามันเห็นผลจริงมันมีประสิทธิภาพจริงนะครับช่วยในเรื่องของการลดเลือนรอยสิวจุดด่างดำสีผิวที่ดูไม่สม่ำเสมอให้ดูสว่างดูกระจ่างใสมากขึ้นนะครับแต่เจ้าตัวนี้ก็มีข้อแนะนำหลายๆอย่างนะครับคุณผู้ชมก็ลองดูให้ดีๆนะครับว่าผิวตัวเองมีความไวต่อพวกกรดนะครับ AHA BHA พวกนี้หรือเปล่านะครับถ้าผิวแพ้ง่ายอย่างที่แนะนำไปว่าไม่แนะนำให้ใช้นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถไปหาซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์นะครับ Lazada Shopee หรือว่าจะเป็นไซส์เต็มก็ตามวัตสันก็มีนะครับหรือว่าเป็น beautriem.com ก็มีนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับนั่นก็หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันนะครับไอเทมนี้นะครับน่าจะเป็นไอเทมเด็ดอีกไอเทมหนึ่งนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่มีปัญหารอยสิวจุดด่างดำนะครับแนะนำว่าให้ไปลองกันดูนะครับในคลิปนี้นะครับน้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย